ลองคิดถึงดูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร
คนกลับมาพบกันน้ำหวานเช่นเคยนะคะ กับเกม Identity V นั่นเองเย้วันนี้นะคะน้ำหวานจะมาเล่นตัว dancer นะคะ หรือตัวนักเต้นหญิง ตัวนี้นะคะ ตัว dancer ก็ ความสามารถของเธอจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกัน <laughs> ไม่อยากให้ดูความสามารถแบบเบื้องต้นนะ เดี๋ยวมันจะดูนี่ไป กดสิครับ เน็ตมีปัญหาอีกแล้วทุกคน เน็ตมีปัญหาจ้า ไปเร็ว go <laughs> เน็ตมีปัญหาอีกแล้ว เอาตาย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  hunter คะกดสิคะ <laughs> โอเคนะคะ อยู่ใน map นครที่ไม่หลับไหลนะ ก็ เหมือนตัวเพื่อนๆเรานี่ก็จะเลือกตัวนักบินกองทัพตัว พิเทศแล้วก็ตัวตาบอดมานะ <laughs> เสร็จแล้วก็เป็นนักเต้นเอง นะ อย่าคือแบบเอาจริงนะทุกคนคือน้ำหวานจะบอกอะไรให้ คือแบบ น้ำหวานคือแบบเวลาเล่นตัวนี้คือน้ำหวานแทบไม่ค่อยได้ปั่นเลยนะเพราะชอบเจอ hunter ตัวแรกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเป็นแมรี่นะ เหมือน skin เฮ้ยแมรี่มี skin ด้วยโอเค แมรี่นางดูมีฐานะดี <laughs> ปั่นไปก่อนทุกคน hunter ไม่น่าจะมาหาเราแล้วแหละอ้าวตาบอดอยู่นี่อ้าวพิเทศบอกผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันนะผู้หญิงนะ แต่ตานี้นะนักบวชหญิงเขาโกงนะเพราะว่าเนี่ยคือแบบมันสามารถทะลุทุกอย่างอ้าวสวัสดีตาบอดโอเคเดินผ่านแล้วนะ โอเค กระจกนี้เราไม่ต้องกังวลเลยนะเพราะว่ามันไล่เพื่อนอยู่ไงถ้าเกิดว่าแบบมันยังไม่ไล่เพื่อนแล้วแบบกระจกมันมาหาเราเนี่ยรีบเบี่ยงตัวออกจากเครื่องด่วนๆเลย เบี่ยงตัวออกจากเครื่องให้ไวที่สุดเลยนะ อ้าวแล้วเหมือนโดนแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกนักบินกองทัพจะไปช่วยละ เสร็จแล้วก็ปั่นไปก่อน ตัวนี้นะสามารถ combo ได้นะแบบ combo กล่องดนตรีได้ เช่นแบบไปวางกล่องดนตรีช้าไว้ใกล้ไว้ข้างเก้าอี้ อะไรประมาณนี้รอให้เก้าอี้ช้าให้ hunter ช้าไปด้วย <laughs> แต่เพื่อนเขาไม่ช้านะจ๊ะ อันนี้มันมีข้อดีอย่างนึงคือเพื่อนไม่ช้าด้วยนะ ก็โอเคนะแต่เรายังไม่ใช้ไง หยุดถอดรหัสฉันก็เลยจะเข้าไป เพื่อน ทันเฟดหน่อยฮัลโหลเฮ้ยทันเฟดหน่อยทันปะเนี่ยน่าจะทันนะ โอเค แล้วตาบอดก็ปั่นอีกเครื่องแล้วโอเคเครื่องนี้เราเริ่มใช้กล่องดนตรีได้เลยนะ ช่วงนี้เราใช้กล่องดนตรีได้เลยนะเพราะว่าตาบอดเรารู้ว่าตาบอดเขาปั่นเครื่องหนึ่งแล้ว เฮ้ยโอเคไม่มาหาเราไล่เพื่อนอยู่ อ้าว เรียบร้อยครับนักบวชหญิงเฮ้ยมี warp ปะเดี๋ยวก่อนนักบวชหญิงหนูมี warp ไหมลูก หนูน่าจะ warp ได้นะลูกนะ แต่เราไม่มีไทยไงแกเราไปช่วยเราก็ เราไม่มีไทยเฮ้ยจะไปช่วยไงอะ เราต้องไปแล้วแหละทุกคน ไม่เป็นไรไม่มีไทยเสียงไปหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวให้เพื่อนปั่นไป อุ้ยมันรู้แล้วว่าเรามา แต่เราไม่น่าทันแล้วแหละทุกคน โอเคเพื่อนบอกตั้งใจถอดรหัสไปโอเคไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเราขอโทษนะ แต่แบบเราไม่มีไทยไงไปช่วยก็เสี่ยงอะ ช่วยก็เสี่ยง เสี่ยงที่จะโดนตบมากเลยจ้ามาค่ะปั่นต่อค่ะ เรามาเพื่อสายปั่นโดยเฉพาะโอ้โห hunter มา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 ฮัชมา เปลี่ยนเป็นกองช้าก่อนเผื่อจุก แต่แบบแมรี่มันวงยากอ่ะ ทำไงดี พี่ประมาณไหมเนี่ยเอ้ยมา วนตรงนี้สักรอบสองรอบไปเพื่อน เอามันพังกล่องไปแล้วจ้า อย่าทำเลยโอ้ย โปร โอ้โห เดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน เอาด้านบนมีเครื่องอยู่จ้า จ้าเพื่อนปัดไปเลยจ้า วิ่งเข้าในนี้เข้าที่ที่จุกได้โอเคเข้ามาทางนี้เลย อ้าวมันมามันตาม เฮ้ยไปทางนู้นทำไมกระจกอะกระจกอยู่นี่โว้ย วนไปก่อนวนสักรอบหนึ่งเดี๋ยวติดติดติดเอาไม่โดน วิ่งเข้าไปหามันทำไมวะเนี่ย เพื่อนจุดได้ไหมเอ้ยเพื่อนช่วยเพื่อนโอเคเพื่อนปั่นอยู่ดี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  เอ้ยไปลุมเครื่องนั้นแหละเครื่องนั้นเราใกล้เสร็จแล้วเพื่อนใจเย็นเย็น เครื่องนั้นเราใกล้เสร็จแล้วแต่ล้มตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ อ้าวเหมือน hunter จะรู้นะ เดี๋ยวตัวปืนเขาไปทำอะไรตรงนั้น เฮ้ยฮัลโหล ทำอะไรกันโอ้ชีวิต เฮ้ยเหมือน hunter รู้อะว่าเตรียมแล้วอะแบบ แย่จัง อ้าวแล้ว hunter ใช้ tele ไปแล้วด้วย เอ้ยจุดได้ไงโอ้โห ทำไมดวงดีจังวะ เนี่ยมันไม่รอดอยู่ดีทุกคนโอ้โห ตรงเนี้ยใครมันจะไปรอดคำถาม ก็เนี่ยประมาณนี้แหละทุกคนมันเป็นอย่างนี้ตลอดอะ ไม่เป็นไรเพื่อนออกไปเลยออกไปเลยเพื่อนออกไปเลย you go first คุณไปก่อนโอ้ยเอาไหนดีวะฉันไปก่อนแล้วเอาไปฉันไปก่อน ชีวิตกล่องดนตรีเสือสองกล่องก็ยังไม่ได้ใช้เลยอะ อ้าวเหมือนเพื่อนออกได้ใช่ไหมใช่ออกได้จ้าโอเคเดี๋ยวเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่า วันนี้เอาสักสองตาพอนะ โอ้ย ไปตาต่อไปกันมาแล้วเอ้ยเหมือนฮันจะเป็นคนรวยด้วยนะเดี๋ยวดูหน่อยโอ้ยคนรวยจริงด้วยแล้ว มา เล่นตัวเดิมนี่แหละ เปลี่ยน skin หน่อยไหมทุกคน skin นี้มันดูบาลักบาลัก <laughs> มันดูแปลกๆงั้นเปลี่ยน skin หน่อยแล้วกัน skin อะไรเดียว เอา skin นี้แล้วกัน skin แบบ ธรรมดาธรรมดา แต่ skin นี้สวยดีนะ ชอบ มันมี mechanic สองตัวเลยนะโอ้โหมาแย่งกันปั่นเหรอเธอ พวกเธอสองคนแย่งกันปั่นเหรอจ๊ะ mechanic เนี่ย มาจ้ามา อันนี้คือแบบเอาจริงนะคือเอาตัวไหนได้อะแต่ไม่เอาตัวกวางได้ไหมทุกคนคือแบบเราไม่ชอบอะ ไม่คือมันไม่ได้อะไรนะแต่ เรารู้สึกว่าแบบเราวิ่งทางตรงไม่ได้แล้วแบบโซ่มันหลบค่อนข้างยากอะมันต้องแบบหามุมดีๆหลบเว้ย คือแบบเราจะไปหลบข้างไม้อะไรมันไม่ได้แล้ว <laughs> เราจะไปหลบข้างไม้มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ <laughs> ก็มันจุกยากแต่ไอ้คนเล่นมันก็เล่นยากพอสมควรเลย ต้องฝึกดีๆโอเค ตัวนี้ก็แบบอ่ะ คือแบบตัวนี้ก็จุกถ้าเกิดว่าแบบไม่ใช่ตัวที่แบบมัน ไม่ใช่ตัวที่แบบ skill มันเคลื่อนย้ายได้มันแบบเคลื่อนย้ายแบบไปฝั่งตรงข้ามได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบตัวนี้มันจะเป็นแบบ ตัวดีแบบว่าตัวนี้มันจะแพ้ทางพวกตัวที่แบบว่ามัน สาแบบข้ามฝั่งข้ามฝั่งไปมาได้อะประมาณเฮ้ยแจ็คว่ะเฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็ค แจ็คแจ็คแจ็คอุ้ยแต่ต้องระวังหมอกโอ้ยมันไม่เห็นเราด้วย พี่ไม่เห็นหนู <laughs> วันนี้มีแจ็ค แจ็คแจ็คแจ็คโอเค โอเคแจ็คก็ต้องใช้กล่องช้านะเพราะว่าเดี๋ยวมันปลดล็อก skill ไงมัน <laughs> ต้องใช้กล่องช้าไงเพราะว่าแบบมันหายตัวแล้วหายตัวมันเดินค่อนข้างเร็วนะ เรียบร้อยฮะ ล้มไปแบบว่าเร็วๆล้มไปเร็วเวอร์ เอ๊แล้วเหมือนรู้สึกว่าจ้างเครื่องกลสองคนนี้เขาจะมาด้วยกันซะด้วยนะ ดูสิ เป็นคู่ดูโอมาด้วยกัน ชัวร์ คอน่าจะคอกันอยู่ด้วยเพราะว่าชื่อก็เหมือนกันอะ แล้วเปลี่ยนคือแบบชื่อเป็นภาษาจีนเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนแค่ตัวตรง ถ้าเกิดใครสังเกตเห็นคือเปลี่ยนแค่ตัวตรงตัวที่สองอะ ชื่อเป็นภาษาจีน แต่ถามว่าเราอ่านออกไหม คนเรียนภาษาจีนอย่างน้ำหวานมาเนี่ยก็อ่านไม่ออกสิ <laughs> ก็อย่าอ่านไม่ออกสิคะ โอ๊ยช็อต โอ๊ย พูดเยอะช็อตเลย เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อ นักขุด แล้วเพื่อนอีกคนน่ะ ไม่เอามองเพื่อนมาด้วยนะ โอ้ดีจัง สไตล์คนจีน <laughs> ประมาณนี้แหละ อ้าว แล้วเหมือนแจ็คจะ แจ็คมีวาร์ป โอ้ย นั่นไง ว่าละ เพื่อนดึงได้ไหมเอ้ย ดึงได้อ่ะ แต่คนเฝ้าสุสานโดนแทน จ้า แวบไปดูสถานการณ์สักเล็กน้อย เอ้ย โอเค เหมือนเพื่อนอีกคนอยู่เสร็จแล้วนะ คนจะได้แล้วด้วย เดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องตรงกลางกัน เราใช้เครื่องได้เลยแล้วกัน ใช้เครื่องกล่องดนตรีเลย อ่ะ มาค่ะ เพลงมา เพื่อโอ้โห เราไปล้มกองกัน ตายแล้ว เพื่อน เราจะช่วยได้ยังไง ไปล้มกองกันแบบนั้นน่ะ อ๋อ แล้วคนเฝ้าสุสานก็นอนกองกันอยู่ตรงนั้น แล้วเพื่อนอีกคนล่ะ อ้าว แล้วปีนไปแล้วด้วย โอ้โห ฟลิ้ว ตานี้น่าจะไม่โอเค เอ้า ช่างเครื่องกลอีกคนมา สวัสดีเพื่อน เอาปั่นด้วยกัน เธอไปช่วยไหม เดี๋ยวเราไปช่วยเอง เราปลีกตัวออกมาก่อน เอ้ย มันไปคอรหากันอยู่ตรงนั้น <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะมาช่วยเพื่อนตรงนี้ เพื่อนเรามาแล้วเธอ อาจจะไม่ค่อยทันเฟสนะ แต่แบบ มันต้องช่วย มันอยู่ไม่ได้อะมันต้องช่วย เอาตรงนี้เลยเหรอเพื่อน กลางแจ้งเลยเหรอเธอ งั้นเธอก็ไปช่วยเพื่อนอีกคนนึงแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปปั่นโอเค ไม่รู้อะ <laughs> จะได้ปั่นปะเนี่ย มาเหลืออีก3เครื่องกับอีก3คนบอกเลยครับ ยับครับ ใครยับครับ พวกเราเนี่ยแหละ <laughs> ยับ พวกเราเนี่ยแหละ ยับ เพื่อนต้องไปช่วยนะ เดี๋ยวเราปั่นเอง เอ้ย เหมือนเพื่อนรู้งานว่ะ เพื่อนไปช่วย ปั่นเอง ปั่นเอง ปั่นเองเพื่อน ไม่เป็นไร อะไรของมัน วิ่งซิกแซก อ๋อ หลบหมอก โอ้ย ไม่น่ารอดแล้ว น่าจะต้องปล่อยตาย เพื่อน ไปช่วยเลยเธอ ต้องปล่อยตายเถอะ ปล่อยตายอะยังไงก็ต้องปล่อยตายไว้แก คือแบบ ยังไงแบบปล่อยตายอะยังไงต้องปล่อยตาย เฮ้ยช่วยได้ด้วยโอ้โหหนึ่งในล้านโอ้ยตายตายตาย หนึ่งในล้านเลยอะอ้าวเพื่อนล้มอีกแล้ว ส่วนช่างเครื่องกลก็ไม่น่าจะรอด แล้วก็ได้แต่ปั่นไปนะเอ้ยเครื่องนี้ได้เยอะเลยเครื่องใครวะ <laughs> ไม่รู้อะ เครื่องใครอะเครื่องใครก็ไม่รู้ เอ๊น่าจะเครื่องคนเฝ้าสุสานเครื่องเก่าหรือเปล่าไม่รู้อะ ไม่รู้อะปั่นไปก่อน ไม่รู้หนูไม่รู้ ปั่นไปก่อน เราแบบปั่นแบบบกมุ่นอะบกมุ่นปั่นมากอะ เวลาเป็นเป้าหมายระวัง <coughs> เรียบร้อยครับ ยับยับยับ เราต้องแบบช่วยเพื่อนเท่าที่ช่วยได้ เพื่อนเรามาแล้วเด้อเธอไปเลย ไปไปไปเดี๋ยวเราจะกลับไปช่วยช่างเครื่องกลต่อ มันเห็นโอ้โหเดี๋ยวว่านึกว่าพี่จะไม่เห็นหนูซะอีกอะพี่เห็นหนูได้ไงพี่เห็นหนูเหรอหนูว่าพี่ไม่เห็นหนูเด้อ น่าจะเห็นแล้วแหละแหลบเรียบร้อย โอ้โห ขนาดนี้ยังโดนเลยเหรอบางทีก็ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นพี่ไม่ต้องอะไรขนาดนั้นก็ได้โอ้โหแล้วลงคนเฝ้าสุสานบอกไม่ไหวแล้วลงห้องวีแป๊บ <laughs> ตายตายตายชีวิตนี้ก็ไม่น่าจะรอดแล้วทุกคนถึงแม้มันจะเหลือหนึ่งเครื่องก็ตามอ่ะ โอ้โหแล้วคนเฝ้าสุสานอยู่ห้องวีพระเจ้า พี่ครับคือคุณ คนเฝ้าสุสานก็อยู่ห้องวีโอ้ยตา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 ย เทรซี่ ตายตายตายชีวิต ไม่น่าจะรอดอะ เพื่อนทำอะไรเนี่ยโอเคครับทุกคน เราว่าตาเนี่ยก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ ให้เพื่อนมันไปลงหลุมเถอะโอ้โหเรียบร้อยครับโดนกลับลงห้องวีเหมือนเดิม ดีจัง ให้เพื่อนเขาไปลงหลุมน่าจะได้อะเพื่อนหาหลุมให้เจอนะ หาหลุมให้เจอนะเพื่อนนะ See you tomorrow เฮ้ยเพื่อนมาช่วยโอ้โห ยอดเลย ขอบใจโอ้โหเพื่อน แม่ง โคตรใจดีเลยแล้วโดนตบแล้วเรียบร้อย ทุกคนครับเราว่านะเราก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละ เครื่องตรงกลางก็เสร็จไปแล้ว มีเครื่องไหนให้เราวางกล่องดนตรีแล้วก็หาของอันอื่นด้วยวะ ด้วยไหมอ่ะคือแบบ เรา เอาเครื่องนี้แล้วกัน เครื่องนี้แตะไปก่อน ก็ออกไปหาของ ของจะได้ว่างสักที หามา ต่อชีวิตทุกอย่าง เพื่อนนี่ได้ข่าวว่าเฟด โอ้ยเอามาทำไมเนี่ยน้ำหอมเนี่ยฮะ เรียบร้อยอ่ะเราจะไปยอมไหมทุกคน ยอมไหมเราว่าเราต้องยอมแล้วแหละ หรือไม่งั้นเราจะต้องจุกไปจนกว่า ไม่เป็นไร หลุมไม่ได้อยู่นี่หลุมอยู่ไหนวะ หลุมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวทุกคน เราว่านะเราน่าจะตายแล้วแหละทุกคนไปเถอะ ไปกลับคฤหาสน์กันอย่างสบายใจ โอ้โหเมื่อกี้มีความแหลกด้วยนะโอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ